สวัสดีแชทสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เห็นและสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ สิวขึ้นนะครับ สิวขึ้นสองเม็ดอ่าเป็น สองเม็ดสองแพ็กเกจที่ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นพร้อมกันนะครับ แต่ไม่รู้จะหายพร้อมกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อ่า วันนี้นะครับ Valorant ที่โคตรจะเงียบเหงานะเพราะไม่มีใคร on เลยในเพื่อนในเกมนะตอนนี้เทียบไม่คันกระบาลอีกแล้ววะ แล้ววันนี้นะครับเหมือนเดิมเราจะมาเล่น rank กันอีกเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปดูราคากันก่อน เป็นท่อมดอกบัวแล้วก็ คลาสสิกคลาสสิกนี้เท่นะว่ามันไปเท่นะเสียงจริงเท่นะคลาสสิกเนี้ย จริง ถือว่าได้เรื่องนะครับแต่ว่าไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้ซื้อแค่นั้นเองนะครับชีวิตชีวิตตอนนี้ก็คือ ปัญหามีอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่มีตังค์นะครับไม่ไม่มีแฟนไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่มีตังค์ตอนนี้แย่แล้วนะครับ <laughs> ไอ้เชี่ย แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีอะไรวะเนี่ย มีเศษน้ำแข็งด้วยนะครับเป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าก็ <coughs> แรงนะครับแชทแรงอยู่ไหน แรงที่เล่นไปล่าสุดแม่งแพ้นะครับ แต่ว่าเราก็เล่นไม่ดีหรอกครับพูดตรงๆเลยว่า ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ดีหรอกเกมนั้นอะนะแต่ก็ มันก็ทำได้แค่เท่านี้แหละนะเลน่าแม่งอุบิเหตุหนึ่งไอ้เชี่ยยิงเฮียเวอร์ชิบหาย กูจะบ้าไอ้เฮีย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ กด sub กด Like แล้วไปดูกันในเกม
A few moments later.
มาเว้ย
This whole living forever thing works.
แชท <coughs> map นี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่ามีแผนว่าน่าจะแพ้นะครับ <coughs> ผมเล่น เค โอ เว้ยผมอยากเล่นนะครับ ว่าจะเล่นบีดแต่ขี้เกียจเล่นเลยเฮียแม่ง ไม่ไหววะผมไม่เชื่อมั่นในทีมนะผมเชื่อมั่นในตัวเองครับแชทผมจะไม่เล่นบีดเล่นเฮียกูจะจ่ายของเพื่อตัวเองละ <laughs> ผมเหนื่อยนะบางทีหวังกับเพื่อนร่วมทีมนะมันไม่ค่อยดีบางทีเจอไม่ดีก็ไม่ดีเลยไอ้เหี้ย นะวันนี้ครับอีโก้ลิส
I think goes.
Bomb buddy out.
ไอ้เชี่ยเวโต้อยู่นี่เวนเอ้ย
Dropping smokes.
Veto is here, Veto is here.
I dropped the spike.
I have retrieved the spike.
Grenade!
เข้าไหนอะ
Reload.
Flash!
There.
อะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้ คืออะไร
One flank.
เมื่อกี้ผีหลอกวะ
One flank, one flank.
เฮ้ยแฟงตัวหนึ่งเพื่อน
Flank guys, careful.
Nothing happened. One happened. Oh.
Two, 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 two flank.
ตัวตัวแฟงตัวแฟง ไม่ยิงเลยไม่ตายเชี่ยเก้าสิบสวยโอ้โห
Oh,
กูยิงกูยิงเลยไม่ตายเชี่ยเพื่อนไม่แบดว่ะไอ้เชี่ยผมคิดว่ามันโลนะไอ้เชี่ยเมื่อกี้เลยอัดไปสามเม็ดไอ้เชี่ยไม่ตายจริงคิดว่าโดนหัวด้วยไอ้เชี่ยเอ้ย
N T.
Nothing, nothing. Hey, one, one, one.
โลโลไปเลยโล
One round.
Three here, three here.
Come back. Come back, come back.
Close, close. Nice shot.
Club was mid.
Heaven, heaven.
โอ้โหเพื่อนยิงไม่โดนเลย sorry
You got spec.
ผม
Nice. You got spec that.
เดี๋ยวที่ก็สเปกตาไปยังไงผมคิดว่าเขาน่าจะโฮรอหรือเปล่า smoke ไหมไม่ครับ เรียบร้อยโดนแถบหนึ่งดอกชิบหายแน่ครับขนลุกสู้ครับคิดไม่ออกเอาไงเอ้ยอัพอึ๊บอัพไปครับ smoke หนึ่งวางไปยังไงครับจังหวะนี้ ซี ที หรือเปล่าผมว่า ซี ที นะเฮ้ย
Anti.
Three.
ที่มันให้คมอย่างวะยิงหัวเลยดิ
Three, seven.
Two heaven.
โอ้แล้วแล้วโอ้โห
Heaven.
ผม
Help, help, help.
ตาย
Player standing.
ผมคิดว่ามันจะยิงไอ้สัตว์กูก็ออกไปให้ไปช่วยมันสรุปแม่งแอบ หัวใจฉันหัวใจใจเจ้าเอ๋ยไอ้เชี่ยเอ๋ยผมคิดว่าเห็นมันไล่ปะไม่เห็นมันจะไล่ปะคุณคิดว่าจะไปยิงไอ้เหี้ย
I didn't see him, bro.
I got stunned.
Shoot, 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 shoot.
Hell, hell, hell.
One enemy remaining.
Nice.
เดินยิงเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งคิวยังไหวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเดินยิงกูเนี่ยน่ากลัวนะ
Really have ulti.
ฮะ ฮะ
Heaven one. Elbow, elbow.
Last player standing.
In already.
One enemy remaining.
สวย
Nice.
Nice.
Nice. You got a lot of.
เอ๊ะ
Pushing heaven.
Nice, nice. Don't overheat, okay, guys? Calm down.
Still A main, still A main.
โอ้เหมือนจะโลนะ
One enemy remaining.
Close. Ah, I don't know, I don't know this guy.
Unknown, unknown. Oh, there he is.
สวยสวยมาก
Nice round, guys. Good job.
Oh shit.
Also A. Nice.
Bro, he jumped on me.
สองตัวไว้ได้สองว่ะ
Last player standing.
My bad, sorry, bro.
One ramps.
เฮ้ย
One heaven, one heaven.
ไม่เป็นไรเพื่อน
Spike planted.
Okay, good.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ย
The pushing side. Oh my god, my ulti!
Spike down A.
สวยโปรมันติหนีได้เพื่อน
Yo, yo, only one.
Shoot, shoot, shoot. Left well dead, left well dead.
Under, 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 under. Walking to side now. On default right now.
He's left.
Enemy remaining.
สวย
Planting.
ใช่ฮันติงเพื่อน
Spike planted.
Three.
Screen, I think. Yeah, screen, screen, screen.
เฮ้ย
Nice.
เหี้ย
Bro, if, if my ulti goes out, I get three kill, bro. I got.
One.
Yeah, in there, in. In the smoke, guys. In the smoke, in the smokes.
Spike down B. One enemy remaining.
One.
Last player standing.
Nice.
Nice.
Nice
Nice, nice, nice.
ได้ได้ได้
Oh, nice.
Spike down B.
Nice one.
Ah, inside, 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 inside. Careful, inside.
No, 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 haven't.
Ah, no, no. I heard one inside.
No, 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 no.
Maybe, maybe.
We don't know, we don't know.
Back like I never left.
Mid.
Nice.
Nice, good round, guys.
Nice. One more, one more.
มันบอกไอ้เหี้ยแม่งตึงว่ะเกมเนี้ยแจ๊ดเกมนี้กูอาจจะไม่ค่อยพูดนะไอ้เหี้ยแม่งตึงว่ะ
Thank you.
เว้ย
Maybe they're waiting for your trip, careful.
Careful,
I play offside, okay? I can watch this race. No need, no need. I can watch.
เฮ้ย
Oh, they'll be. Yeah.
โอ้โหเชี่ยโดนตันใครโดดมาวะผีเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้
Sorry, I need to live in you.
We need to clear main. We need to clear
สวย
Spike planted.
โอ้โหไอ้เลสเหี้ยแม่งโดดสวยสวย
Nè nè.
main main.
สวยส
One enemy remaining.
เกเตอร์เพื่อนโลเพื่อนโลสวย
Nice.
Nice.
Holy shit, guys. Well play.
One H P, one H P.
เกมแม่งตึงจังวะไอ้เหี้ย
Oh, oh.
All five off. Good kill.
Heaven a lot, heaven a lot.
Nice.
Can you smoke heaven?
Smoke, smoke, oh, smoke. Oh.
There, there are so much heaven, bro.
Go back, go back, go back, go back. Cypher, go back.
Yep. Both, both.
One enemy remaining.
Nice.
เป็นเป็น
Spike down A.
Now here, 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 here.
สวย
Nice.
Nice.
สวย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 
Sides.
เฮ้ยใครกดเฮ้ย
You got this, guys. Come on.
ใครกดเนี่ยใครกดเสมอวะ
Overtime.
ไม่มีไหนก็เรียกว่าแพ้แพ้ไป
Both T T, guys, both T T.
Oh, never mind. One.
One enemy remaining.
Nice.
Hey, here, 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 screen, screen, screen.
Green.
I'm flashing.
Could be elbow, no?
Maybe a ball already.
Could be elbow, could be elbow.
Could be a ball, yeah. No, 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 not a ball.
No, no, no.
Don't peek, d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 on't peek.
I got smoke. I got smoke in three.
Betting you, betting you. Peek now.
Nice round.
Nice, guys.
เดี๋ยวยิง
Close here, close here, close here.
He walk out.
Whoa! Space transfer me.
two A. Breach and
One B, one B, one B.
breach and race. Breach on site, A side.
Hey, trap here, trap here, trap, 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 trap.
Heaven and side. Go A, go A.
Two, two, two.
Breach is A, breach is A, only breach. Really open A, B.
Last player standing.
Oh.
Easy, bro. Allah, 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 heaven, Allah, heaven. Couldn't do
One enemy
สวย
anything from vent.
remaining.
Nice.
Spike down A.
เฮ้ยหลังเฮ้ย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 
No! Three, three, three.
Guys, guys, come back.
Future we got spy in heaven.
Yeah, just go back, go back in, go back in. I have here.
Dropping a smoke. Reloading. Seconds left.
He can fly for me.
Hey, hey, ramps, ramps, ramps.
Yeah.
Chill, chill, chill. No need to pick. Chill.
All stunned.
I got stun.
Cross careful.
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายืนอย่างนั้น
Chill, chill. Nice.
เกมเชี่ยอะไรเนี่ย
Switching sides.
Oh shit.
Oi!
G G.
Bro.
Oh my god.
Good game, guys.
ให้กูเล่นทำไมวะไอ้เหี้ยให้กูเล่นมาทำไมเพื่อน เพื่อนให้กูเล่นทำไมมึงบอกกูสิให้กูเล่นทำไมเห็นไหมเวเลเวเลได้สามเฮ้ยคือเกมนี้คือแบบว่าแรงนี่เอสเอ็นหนึ่งเอสเอ็นสองแต่ตึงจังวะไอ้เหี้ยมันมันมันตึงจังวะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราคิดมากเกินวะมันเลยดูตึงอะแชทนะแต่ให้กูเล่นทำไมอะเกมเนี้ยเอาเงี้ยเหี้ยคลิปนี้นะครับแชทบอกไว้เท่านี้ผมว่าคลิปนี้น่าจะนานมากแล้วเป็นชั่วโมงกันมั้งนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบนะถ้าสนุกถ้าชื่นชอบนะฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับไว้เจอกันไปละ